อู้อู้ โอ้ทายยังไงโอ้ โอ้ ทายเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> ดูครับดูครับโอ้ย โอ้ทายอย่างนี้ขอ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 เร็วขอขอเอาครับ ครับ เสียงดังครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีแม่ซีนะครับผม มาดูกันครับพ่อเลินไม่อยู่นะครับพ่อเลินไม่อยู่ น้องดาวเป็นไรครับ ดูนะครับ ดูครับดูครับโอ้ยโอ้ย ตกมันอีกแล้วครับแม่ซีครับตกมันอีกแล้วนะครับพ่อเลินไม่อยู่นะผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหนะครับผมก็อยู่ไกลนิดนึงนะแม่ซีซูมให้แม่ซีชมนะครับ โอ้โหไม่งั้นละโดนโอ้โหนะครับ ไม่งั้นละโดนดีแน่นอนเลยนะครับเอาจับโอ้ยนะครับ เฮ้ยถอยหลังด้วยครับถอยหลังพุ่งมาแล้วครับหนึ่งสองสามป๊อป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  โอ้ยอยู่ อยู่กับน้องดาวจนจับทางน้องดาวได้แล้วนะแม่ซีถ้าถอยหลังเนี่ยรู้เลยนะครับแม่ซี ตกมันครับตกมันมีคนตกมันนะแม่ซีโอ้ยว่าน ว่าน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  ว่าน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 เด้อ อืมอืมอืมขอหน่อยเร็วขอก่อนเร็ว ขอได้ไหม ขอได้ไหมขอได้ไหม ตอนนี้ก็ ดูนะครับ มาเร็ว พบคนตกมันหนึ่งอัตรานะครับดูนะครับ ตอนนี้พี่ชายพี่เลิศก็มาหานะครับมาหาน้องกันเจ้าครับ น้องดาวก็ดูนะครับน้องดาวจะห่วงน้องหรือเปล่านะครับไปงูเขียวออกงูเขียวออกเลย งูเขียวออกเลยงูเขียวออกเลย โอ้โหตัวใหญ่มากครับงูเขียวงูเขียวโผล่ครับงูเขียวโผล่ครับโอ้โห ทำไรครับทำไรครับงูเขียวโผล่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหันหลังให้พี่เลิศเนาะ ดูนะครับ อะไรดูนะครับ เฮ้ยจะ ท่าเยอะครับท่าเยอะนะครับน้องดาวเอ๊บเอ๊บโอ้โห โอ้ยครับ น้องดาวท่าเยอะนะครับเอ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> ไม่ถึงนะไม่ถึงนะ ไม่ถึงนะผม ผมอยู่ไกลอยู่นะครับ นี่ครับเรือนไม่อยู่นะครับประมาณนี้นะแม่ซี อู้อู้ โอ้ท่ายังไงโอ้ โอ้ท่าเฮลิคอปเตอร์ ท่าเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> ดูครับดูครับโอ้ย โอ้ท่าอย่างนี้อ้วนนะครับ อืออืออือชกมวยก็มาอู้มาดูท่านะแม่พี นี่ นี่ นี่ครับ ท่าอะไร คนท่าอะไรเนี่ยเออเออเครียดเครียดเครียดครับโอ้ยเครียดเครียดเครียด เครียดครับเครียดเครียดเครียด นะครับเดี๋ยวเรา เฮ้ยชุบชุบชุบ ดูนะครับอ่าพี่เลิศมาหาน้องครับน่าจะห่วงน้องครับดูเครียดนะครับเครียดครับ <laughs> โอ้ยดูหุ่นหล่อมากนะครับแม่ซี ชุบโอ้โหตายยังอีกนี่อ้วน คือตกมันครับตกมันครับหมูอ้วนตกมันโอ้ตดพร้อมมานี่เออตกมันครับ โอ้ยนะครับ เสียอย่างเดียวเลยโอ้ยนะครับ ไม่เป็นไรครับอยู่ไกลนะครับถ้าถ้าเดินไม่อยู่ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าตกมันนะเขาเรียกว่าอ่าทางเขาเรียกหาวเนาะ เขาเรียกว่าช้างช้างอะไร พูดไม่ถูกครับภาษาไทยบ้านผมก็เป็นสร้างมันสร้างหาวนะครับผมช่วงนี้ก็ต้องปล่อยอยู่ห่างๆนะครับหลังจากของบ้านมาอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับหมูอ้วนครับชิวๆครับเดี๋ยวเอากล้วยมาล่อก็เรียบร้อยนะแม่สิดูดู ก็นอนทำอะไรดูครับดูครับโอ้ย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  โอ้ยนะแม่ซีเดี๋ยวสักแป๊บมันจะเอากล้วยมาให้นะครับรอดูนะครับว่าเขาจะเป็นไงครับแม่ซีครับ <laughs> นะครับ นะครับผม นี่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ครับตอนนี้ครับอ้าวยกแบบนี้ครับอ้าวเห็นไหมครับ ครับถึงจะตกมันนะครับถึงจะฟิตนะครับถึงจะห่าวครับว่าเป็นอย่างครับนี่เรามีตัวช่วยนะแม่ซี เรามีตัวช่วยนะขอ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 เร็วขอขอเอาครับ ครับ เสียงดังครับโอ้โห นะครับสุดหล่อขออนุญาตโยนนะแม่ซี นี่เขาโยนเสร็จปุ๊บนี่นะครับ ถึงสีหาวปันไดนะแม่ซี ว่าจะมีแนวกินครับน้องดาวครับเป็นเด็กดีเหมือนเดิมนะแม่ซีครับ โอ้ยครับเสียงดังมากครับเมื่อกี้ครับ หูเขานะครับ เขาไม่ได้เครียดเขาไม่ได้อะไรนะแม่สิดูเวลากินนะครับ ดูหางเขานะครับกระดิกดึกดักดึกดักช้างไม่ได้มีอ่ะ ความเครียดไม่ได้มีอะไรนะครับแม่สีแค่เขาเล่นนะครับเหมือนพลังงานเขาเยอะนะครับช้างมันก็หาวนะครับกินเยอะกินของหวานเยอะอะไรนี้ครับมันก็เป็นปกติของเขานะครับผม ให้เขา เล่นเอาพลังออกบ้างนะครับผม เวลากินตั้งใจกินว่าแต่นี้รู้สึกว่าจะไม่กินนะแบบเป็นเครือนะแม่ซีจะหักกินทีละนิดทีละนิดนะครับน้องดาว ปรับสภาพไปเรื่อยๆนะครับแต่กินเร็วนะครับไม่เหมือนพี่เดือนนะพี่เดือนจะกินช้านะครับหักเหมือนกันนี่แหละครับแต่พี่เดือนจะกินช้านะครับ โอ้ย ดูนะครับใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้วโอ้โหเหลือนิดเดียวยกเป็นเครือเลยกำลังบอกแม่ซีเองว่ากินไม่กินเป็นเครือ ดูดูกัดเป็นเครือโชว์เลย ทำเป็นสีครับนี่ประมาณนี้นะครับ นะครับ แค่นี้พอไหมอ้วนแค่นี้พอเปล่า พอไหม เราก็ขโมยกล้วยพ่อเลินนะครับเอามาให้หมูอ้วนกินนะครับผมถ่ายคลิปให้แม่ซีนะครับ ดูนะครับ หมดแล้วครับหมดแล้วก็จะเริ่มนักเรียกว่าเริ่มหาเรื่องอีกนะครับเริ่มหาเรื่องครับ <laughs> ถอยหลังแล้วแม่ซีถอยหลังแล้วเราก็ถอยออกมาก่อนนะครับ โอ้ยถ้าหมดแล้วเริ่มหาเรื่องนะครับน้องดาวครับ <laughs> เออเดี๋ยวเราจะไปเอาหญ้าอีกนะแม่ซี นี่นะครับแม่ซีครับนี่นี่นี่ แล้วก็มีของมาล่อนะครับเป็นถ้าเป็นหญ้าจะไม่เท่าไหร่นะแม่ซีมานี่เร็วขอหน่อย ขอได้ไหมขอขอขอเออขอขอขอ ขอเร็วขอ ถอยหลังอีกแล้วถอยหลังอีกแล้วอ่าพี่ปื้มให้อยู่อ่ะอ่ะ นี่ครับรางวัลคนเก่งครับรางวัลค่าถ่ายน้องดาวนะครับครับ เสียง โอ้โหครับค่อยๆกันอ่ะ นี่นะครับรางวัลค่าถ่ายรางวัลคนเก่งนะผม นี่ประมาณนี้นะครับแม่ซีครับ รางวัลคนเก่งครับ เห็นน้องดาวกินก็มีความสุขนะครับแม่ซี โอ้ ดู ช้างที่อ่ะเขาเห็นว่าตกมันนะครับที่เทมแบบนี้เขาน่าผมสำหรับผมคิดว่าเขาน่าจะเอาพลังงานของเขาออกครับแม่ซีพลังงานเขาเยอะนะครับเขาก็เล่นเหนื่อยแล้วเขาก็พอนะเขาไม่ได้มีอะไรนะครับแม่ซีเขาไม่ได้มีความเครียดไม่ได้มีอะไรนะครับ เขาสนุกของเขานะครับสนุกด้วยซ้ำไปนะแม่ซี เราก็แค่อยู่ห่างๆนะครับถ้าเราเข้าไม่ได้ก็อยู่ห่างๆนะครับ ไม่มีอะไรเป็นอันตรายนะครับผม ครับแม่ เอฟ ซี ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผมโอ้โชว์อีกแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโอ้หมุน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  <laughs> สวัสดีครับผมโอ้หมุนหมุนหมุนโอ้ยอ้วน คนทำความสะอาดนะนะอ้วนเอ้ยมันยากกินดีๆเลยนะครับบ๊ายบายครับ